สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับช่องตินวัตตานะครับวันนี้ผมเอากล้อง Fujifilm เอ็กซ์ ที ไฟว์ นะครับติดด้วยเลนส์ สิบ ยี่สิบสี่ เอฟ สี่ ของ Fujinon เอามาถ่ายรูปที่วัดโพธิ์นะฮะตอนนี้ผมประกาศขายเจ้าเลนส์ Fujinon สิบ ยี่สิบสี่ ไปแล้วในระหว่างที่ประกาศขายเนี่ยก็เดี๋ยวจะเอามาใช้งานให้เพื่อนดูคร่าวๆกันนะครับ สำหรับการเดินทางในวันนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาก็เอามาจอดไว้บริเวณทางเข้าวัดพระแก้วนะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนของราชนาวีสโมสรกำลังเดินลัดเลาะตรงบริเวณกำแพงพระบรมมหาราชวังก็เดี๋ยวจะเดินตรงไปที่วัดโพธิ์นะประสบการณ์ในการใช้งานเจ้ากล้อง Fujifilm เอ็กซ์ ที ไฟว์ ติดด้วยเลนส์ สิบ ยี่สิบสี่ เอฟ สี่ ของ Fujinon อ่ะผมเจอประสบการณ์ดีๆหลายอย่างเลยนะเออพอมาเทียบกับเจ้าเลนส์ อาร์ เอฟ สิบหก มิล เอฟ สองจุดแปด ของ Canon แล้วเนี่ยพบว่าเลนส์ของ Fujinon สิบ ยี่สิบสี่ เอฟ สี่ มันดีกว่าเยอะเลยเนี่ยขนาดมันเป็น Mark หนึ่งนะถ้าเป็น Mark สองเนี่ยจะขนาดไหนก็ไม่รู้นะฮะอย่างหนึ่งของเลนส์ อาร์ เอฟ สิบหก เอฟ สองจุดแปด ก็คือมันมี bleeding focus เยอะแล้วก็ภาพบิดเบี้ยวอันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเลยนะฮะ แถวๆนี้ก็จะมีจุดถ่ายรูปดีๆเยอะเลยนะ มีอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบก็จะเป็นวัดอรุณจากฝั่งตรงข้ามของทางวัดโพเนี่ยมันจะมีเป็นพวกอาคารพาณิชย์นะฮะถ้าเราถ่ายไปเนี่ยมันจะเห็นวัดอรุณที่อยู่ฝั่งโน้นด้วยสำหรับ solution ในการพกพาของผมวันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะอันผมก็ใช้กล้อง Action โฟร์ นะครับของ ดี เจ ไอ เอามาแปะไว้ที่กระเป๋าแบบนี้แล้วก็ ผมก็เสียบไว้ตรงกระเป๋ากับ ไม้เซลฟี่แล้วก็เดินถ่ายไปเรื่อยๆนะฮะ ส่วนไมค์ที่ใช้ก็จะเป็นไมค์ของ ดี เจ ไอ Mic Mini อ่าตอนนี้เราอยู่ที่หน้าวัดโพแล้วนะฮะเดี๋ยวกำลังจะเข้าไปข้างในส่วนจุดที่ผมบอกว่ามันถ่ายรูปสวยๆก็ เดินตรงไปนิดนึงนะฮะแล้วก็ แล้วเราก็เลี้ยวขวามันจะมีทางที่มันมันจะเห็นวัดอรุณอยู่พอดี โอเคตอนนี้เราเข้าวัด วัดโพแล้วนี้สำหรับคนไทยก็เข้าฟรีนะฮะอันนี้ก็จะเป็นทางเข้าคนไทย ต้องดูบัตรนะ สำหรับจุดที่ผมอยากจะมาถ่ายรูปที่สุดของวัดโพก็จะเป็นตรงนี้เลยนะ อ่าเป็นพระนอน มันเหมาะที่จะใช้เลนส์สิบ ยี่สิบสี่เอามาถ่าย อ่ายังไงถ้าจุดนี้เนี่ยต้องต้องใช้เลนส์ ultra wide ในการถ่ายสำหรับโหมดสีที่ใช้ในการถ่ายวันนี้เดี๋ยวผมขอตั้งเป็น vivid ไปเลยแล้วกันอ๋อตอนนี้ผมใช้เป็นวิดีโออยู่เดี๋ยวขออนุญาตปรับเป็นภาพนิ่งก่อนเดี๋ยวผมจะเซตภาพนิ่งกับวิดีโอเนี่ยมันเหมือนกัน โหมดสีที่ใช้ก็จะเป็นโหมดสี vivid นะฮะกล้อง Fujifilm เอ็กซ์ ที ไฟว์ เนี่ยมันสามารถตั้งค่าระหว่างวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งแยกจากกันได้อันนี้คือสิ่งที่โคตรชอบเลยส่วนรูรับแสงผมขอปรับรูรับแสงเอง Speed Shutter เดี๋ยวขออนุญาตตั้งมันเป็น auto แล้วกันนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงบริเวณน่าจะเป็นแถวๆทางเข้านะครับ สำหรับเลนส์ของ Fujinon สิบ ยี่สิบสี่ ตอนนี้ผมใช้เทป สาม เอ็ม ติดไว้นะ เพราะว่าป้องกันริ้วรอย เอาตรงๆนะวันนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผมอยากจะไปเติมระบบของ Canon แต่ประเด็นก็คือว่าผมเนี่ยโคตรเสียดายกล้อง Fujinon แล้วก็เลนส์ของ Fujinon หลายตัวเลย ก็เลยตอนนี้ยังลังเลว่าจะเอาไงดี มาดูการตั้งค่าที่ Color ผมก็เอาเป็นบวกสองนะครับ ไฮไลท์ลบหนึ่งเอาเป็น Shadow ลบสองแล้วกัน ลบสองเยอะไปไม่สวย เอาเป็นลบหนึ่งลองปิด Color Chrome Effect ดูก่อนหนึ่งสองสาม กล้องมันสามารถ Eye Focus ดวงตาของรูปปั้นได้ด้วยเดี๋ยวลองดูอีกมุมหนึ่งนะครับนี่ภาพนี้สวย นี่ผมจะไปตั้ง Color Chrome Effect ของสีฟ้าให้มันเป็น strong นะ มันจะสวยหน่อยนี่เห็นไหม สีแดงก็ strong ลองดู หนึ่งสอง สาม โอ้สุดยอดภาพผมพอใจมากเลย เดี๋ยวลองมาดูกันที่รูปตัวนี้นะครับนี่ อันนี้พอเราปรับ Color Chrome Effect เป็น Red Strong ไปเนี่ยมันจะไม่สวยเราผมขอปิดก่อนที่ White Balance ผมตั้งเป็น auto นะ ในช่วงเลนส์ ultra wide นะฮะผมแนะนำถ้าเกิดเพื่อนๆจะมีอะเอาตัวที่มันสามารถซูมได้ดีกว่า มันจะโอเคกว่าเยอะเลย ตอนนี้หมุนมาที่ระยะประมาณสัก สิบสาม มิลบนกล้องนะหนึ่งสองสาม โอ้มุมนี้สวย ตอนนี้บิดมาที่ประมาณ สามสิบห้า มิล หนึ่งสองสาม นี่โอ้สวยมาก นี่นักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คงจะมโหฬารนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายรูปพระก่อนเลยแล้วกัน ทางวัดก็จะให้เราเปลี่ยนรองเท้านะครับ เราก็ใส่รองเท้าไปในนี้แล้วก็เดี๋ยวสะพายไว้ที่บ่าของเรา ตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วนะครับนี่ โอเค นี่จุดหนึ่งที่ผมคิดว่าเลนส์ ultra wide มีประโยชน์ก็คือตรงนี้แหละ นี่เห็นไหม ผมจะบิดสุดนะ อ่านี่เดี๋ยวขออนุญาตปิด Color Chrome Effect ก่อนเอ่อ Blue เนี่ยต้องปิดออกไปเลย Red เนี่ยผมก็ปิดก่อนดีกว่า สุดยอดสวยมาก ตอนนี้ F มันอยู่ประมาณ เอฟ สี่ ก็ถือว่าเพียงพอนะฮะสำหรับการใช้งาน เอ่อวันนี้ผมไม่ได้เอา hood มาด้วย มันก็อาจจะมีปัญหาหน่อย ตอนนี้ฟิลเตอร์ที่ผมใช้ก็จะเป็นฟิลเตอร์เอ่อ ซี พี แอล นะติดเอาไว้ ภาพก็จะดูอาจจะไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมุมนี้สวยสุดแล้วนะครับ ตอนนี้เราเจอจุดที่สวยที่สุดแล้วหนึ่งสองสาม อืมสวยมาก เดี๋ยวลองมาดูมุมนี้หน่อย มุมนั้นคนเยอะเลย นี่มุมนี้สวย นี่มุมนี้สวยมากเลยครับนี่หนึ่งสองสาม speed shutter ที่ใช้ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งส่วนยี่สิบนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับ speed shutter ใหม่ดีกว่า ประมาณสักหนึ่งส่วนหกสิบ กลัวมันไม่พอ เดี๋ยวภาพสั่นสวย สำหรับเลนส์ของ Fujinon สิบ ยี่สิบสี่ ตัวนี้มันก็จะมีกันสั่นภายในเลนส์นะ กล้อง Fujifilm เอ็กซ์ ที ไฟว์ เองก็มีกันสั่นภายใน ผมสามารถถือถ่ายที่ประมาณสักหนึ่งส่วนยี่สิบเนี่ยสบายๆเลยนะนะแต่นี้เรากันพลาดเราไม่เอา สำหรับจุดหนึ่งที่ชอบของเลนส์ Fujinon สิบ ยี่สิบสี่ ก็คือมันไม่มี bleeding focus เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ อ่า bleeding focus ไม่เจอเลยเห็นไหมปกติถ้ามี bleeding focus เนี่ยข้างหลังมันจะบุ๊บวับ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  เห็นไหม เนี่ยนี่คือแบบ โคตรชอบอะฮะผมโคตรเซ็งเลยเอาเลนส์ อาร์ เอฟ สิบหก สองจุดแปด ของ Canon เอามาใช้งานอะ แล้ว bleed bleeding focus มันเยอะมากนะฮะมันเยอะจนแบบใช้งานไม่ได้เลย เดี๋ยวตอนนี้ผมเจอมุมหนึ่ง จริงๆวันนี้ผมน่าจะพก hood เลนส์มาด้วยนะ มันก็จะมีฟงมี flare หน่อย flare มันเริ่มเข้าด้านข้าง ถ้าเพื่อนๆสังเกตดู flare มันเข้ามาฝั่งเนี้ยนะฮะมันเริ่มมี flare มันอาจจะต้องใช้ hood มาช่วยหน่อยจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่คนรอถ่ายรูปกันเยอะสุดแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นมุมมหาชนแต่ที่ผมโชคดีนะฮะที่ได้ถ่ายก่อนในช่วงที่นักท่องเที่ยวยังเข้ามาไม่เยอะ มุมนี้ก็สวยนะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวจะให้ดู ผมเก็บข้างในหมดนี่ อันนี้เลนส์เก็บหมดได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเดินวนไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายพระพุทธรูปหน่อยอ่ามุมนี้อาจจะต้องเปิด Shadow อีกนิดนึงนะครับสักลบสอง ตอนนี้ปัญหาของผมมันอยู่ที่ตัว ซี พี แอล นะ ซี พี แอล มันทำให้ภาพมัน drop ลงเยอะเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บ ซี พี แอล ก่อน ซี พี แอล นี้มันใส่กับหน้าเลนส์แล้วมันถ่ายวิดีโอสวยนะผมก็เลยเอามาใช้ดูอ่านี่คนละเรื่องเลย ปัญหาของฟิลเตอร์ ซี พี แอล ที่ถอดออกมาเมื่อกี้ อ่าพอเราบิดสุดมาที่ระยะ ยี่สิบสี่ มิลเนี่ยมันจะทำให้เอ่อภาพมันฟุ้งนะฮะเอ่ออันนี้ก็จะเป็นมุมมหาชนที่สามารถเข้าไปถ่ายรูปด้านในได้นะ โอ้นี่เพื่อนๆดู ท่องเที่ยวเริ่มเยอะแล้วนะฮะตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักเอ่อสิบโมง นักท่องเที่ยวเพียบเลยเต็มวัด อ่าจุดหนึ่งที่เราต้องถ่ายก็คือตรงตรงพระบาทของพระพุทธรูปนะ อืม อันนี้เดี๋ยวผมลองถ่ายจิตรกรรมฝาผนังดูนะฮะ มันใช้งานง่ายนะเลนส์ตัวนี้มันเป็นเลนส์ซูมกำลังเปิดระยะกว้างสุดที่สิบมิลนะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูตีบดิ เส้นแบบโอ้ไม่ป่องไม่โค้งเลยครับขนาดเลนส์ออกมาอายุมันประมาณสิบปีนะมันยังทำได้ขนาดเนี้ย นี่ตอนนี้ผมได้ใช้ประโยชน์ ของเลนส์สิบมิลแล้ว มันก็จะเก็บมุมได้กว้างสุดประมาณนี้นะฮะ ไอ้เหี้ย หนึ่งสองสาม เดี๋ยวผมขอออกไปถ่ายด้านนอกดีกว่าด้านในคนเยอะมากเลย จะต้องถ่ายจากมุมนี้อ่า นี่จะเปิด ultra wide สุดให้เพื่อนๆดูกัน สองสาม จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ให้เราใส่รองเท้าเพื่อจะออกไปข้างนอกนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องคืนถุงสีเขียวนี้ด้วย สายคล้องมือนี้ใช้ดีมากเลยนะเพื่อนๆมันจะมีอีกจุดหนึ่งที่มันถ่ายรูปสวยนะเดี๋ยวก็จะเป็นตรงบริเวณข้างวัดตรงนู้นนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูดิเป็นขนาดไม่ใส่เลนส์ฮูดนะมันจัดการ flare ได้ดีมากๆเลย เพื่อนๆลองดู flare นะดูดิ โอ้ นี่เลนส์อายุสิบกว่าปีแล้วนะฮะลองคิดดูดิออกมายังทำได้ขนาดเนี้ยลองคิดดูดิ เจ้า อาร์ เอฟ สิบหก มิล เอฟ สองจุดแปด ที่ผมเพิ่งได้มาเนี่ยผมบอกเลย flare ยับยับนะฮะแบบนี้ไม่รอด ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสิบโมงสิบนาที อ่ามุมนี้สวย วิธีการหนึ่งที่ผมชอบใช้คือมันจะต้องหา subject ด้านหน้า แล้วก็มี background ซ้อน layer ไปด้านหลังนะครับมันจะถ่ายแล้วออกมาสวย ถ้าสมมุติไม่มี subject ด้านหน้ามันจะทำให้ภาพมันดูกว้างๆโล้นๆแล้วมันจะไม่สวย อย่างมุมงัดประมาณนี้ก็โอเคอยู่นะหนึ่งสองสาม โอเคผมได้ภาพละ ผมน่าจะถนัดมุมสี่สิบมิลสุดละนะฮะสี่สิบ สี่สิบห้า สามสิบห้าในโซนประมาณเนี้ยเพราะนั้นถ้าสมมุติผมเดินไปเห็นปุ๊บเนี่ยก็จะรู้เลยว่าเออมันจะต้องวางเฟรมไหน อ่าในนี้เข้ามาได้ด้วยไหม นี่จุดที่ผมอยากจะถ่ายก็คือพระพุทธรูปตรงนี้เลยครับเพื่อนๆ ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ถนัดเจ้าเลนส์สิบ ยี่สิบสี่มากนักนะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้เลนส์ ultra wide มานานมากแล้วใช้ล่าสุดกับกล้องของ Nikon นะฮะตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นเจ้า Sigma สิบ ยี่สิบสี่อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะสมัยกล้อง ดี เอส แอล อาร์ แล้วก็หยุดใช้มาน่าจะบันแบบเกือบสิบปีแล้ว ช่วงหลังมาก็จะมาเน้นมุมสี่สิบมิลกับสามสิบห้ามิลนะ วิธีเป็นมอเตอร์ไซค์มันก็ต้องกดหน่อย แต่มันต้องคอยพลิกหามุมไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินออกไปด้านนอกนะฮะ คิดว่าวันนี้พอแล้ว เดี๋ยวขอถ่ายรูป ตรงข้างๆวัดอีกหน่อยหนึ่งก็พอแล้วครับ มันจะมีมุมหนึ่งที่เห็นพระอุโบสถทั้งหลังนะฮะ มุมนี้จะสวย ก็ไปดู เนี่ยมุมนี้สวยมาก ผมวางกล้องตรงนี้ แล้วก็ยืนถ่ายตรงโน้น นะ ถ่ายเป็นรูปคู่ เอฟ หนึ่งจุดสอง มันก็จะแบบดูเมลๆดูสวยๆนะฮะ แต่ยังรู้ว่าอยู่ที่ไหน ถ้าวันนี้เราใช้เลนส์ ultra wide เนี่ย เราต้องไปใกล้ๆหน่อย นี่ผมบิดเลนส์สุดที่ สิบ มิลเลย ดูนี้หนึ่ง สอง สาม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะ เราพบกันใหม่ สวัสดีครับ